เย ธัมมา เหตุปปภวา เตสัง เหตุง ตถาคโต เตสัญจะโย นิโรโธ จะ เอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
พระเจ้ากาสิกราชก็ทรงตอบว่า โยมยังมั่นคงในศีลห้าตลอดมา ทั้งสุราเมรัยก็มิได้ดื่ม อีกทั้งชนบทเมืองหลวง และท้องพระคลัง ก็แน่นหนาสมบูรณ์ดี ส่วนพระเตมิยราชฤาษีทรงเห็นว่า พระราชบิดา ได้ประทับยืนนานแล้ว จึงอัญเชิญให้เสด็จขึ้นไปบนอาสม พร้อมทั้งตรัสให้เจ้าพนักงาน จัดพระราชบัลลังก์ให้พระราชาประทับนั่ง ตามพระประสงค์ แต่พระองค์ ก็มิได้ประทับนั่งบนพระราชอาสน์นั้น ด้วยความเคารพ ในพระเตมิยราชฤาษี พระเตมิยโพธิสัตว์ จึงตรัสสั่งเจ้าพนักงาน ให้จัดการลาดใบไม้ถวาย แม้เมื่อพวกเจ้าพนักงานปูลาดอาสนะใบไม้ถวายแล้ว ทูลเชิญให้พระราชาเสด็จขึ้นประทับ พระองค์ก็ไม่ทรงประทับอีก แต่ได้ประทับนั่งที่พื้น ด้วยความเคารพในพระฤาษีโอรส จากนั้น พระเตมิยราชฤาษี จึงนำเอาใบหมากเม่าที่นึ่งสุกแล้ว ออกมาถวาย แล้วทรงเชื้อเชิญให้พระราชาทรงเสวย โดยตรัสว่า มหาบพิตร ใบหมากเม่านี้เป็นของสุกแล้ว ปราศจากรสเปรี้ยวและรสเค็ม ขอมหาบพิตรผู้เสด็จมาจากที่ไกล เป็นแขกของอาตมาภาพ จงเสวยเถิด พระราชาทรงปฏิเสธว่า โยมมีอาหารที่ได้เตรียมพร้อมมาแล้ว อาหารของโยมนะมีรสโอชา ไม่ใช่ใบหมักเม่าที่มีรสจืดสนิทอย่างนี้ ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว จึงทรงหยิบใบหมักเม่ามากำไว้ ด้วยความเคารพในพระฤาษี แล้วตรัสถามว่า พ่อเตมิยะ พ่อบริโภคอาหารอย่างนี้หรือ พระเตมิยะราชฤาษีจึงตรัสว่า อย่างนี้แหละมหาบพิตร ใบหมักเม่านี้เป็นอาหารของอาตมา บุคคลอยู่ในที่สงัด มีความสงบใจ แม้จะบริโภคอาหารเช่นไร ก็ย่อมมีรสโอชา ขณะนั้น พระนางเจ้าจันทาเทวี มีหมู่สนมนางในแวดล้อม ก็ได้เสด็จติดตามมาถึง ได้ทอดพระเนตรเห็นพระราชโอรส ก็ทรงตื้นตันพระหฤทัย จนสุดที่จะพรรณนาได้ จึงทรงคลานเข้าไป จับคู่พระบาทของพระเตมิยะราชฤาษี ได้ทรงกราบลง แล้วแลดูพระฤาษีผู้เป็นโอรสอยู่ด้วยความรัก แต่ก็ยังมิอาจที่จะกล่าวพระวาจาใดๆออกมาได้ จึงได้แต่ทรงพระกันแสงอยู่ณที่นั้นเอง ส่วนพระราชา ทรงสังเกตเห็นพระวรกายของพระเตมิยะราชฤาษี มีรัศมีผุดผ่องแจ่มใส ก็ยิ่งทรงประหลาดพระราชหฤทัย จึงทรงมีพระดำรัสถามว่า พ่ออัศจรรย์ใจเหลือเกิน ลูกเสวยเพียงพืชผักและผลไม้ในป่า แต่เหตุไฉน จึงกลับมีผิวพรรณผุดผ่องเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วก็ทรงชี้ชวน ให้พระราชเทวี ทอดพระเนตรใบหมากเม่าว่า นี่แหละ คืออาหารของพระโอรสของเธอ พระเตมีจึงตรัสตอบว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพ นอนบนพื้นที่ ซึ่งลาดด้วยใบไม้แต่ผู้เดียว ยินดีในการนอนคนเดียว ผิวพรรณของอาตมาจึงผ่องใส อันหนึ่งเล่า อาตมาภาพ ไม่ต้องมีราชองครักษ์ คาดดาบคอยเฝ้าระวังภัย แต่ก็อยู่อย่างปลอดภัย ไม่ต้องหวาดระแวงภัย ไม่สะดุ้งตกใจ ไม่เศร้าหมอง เพราะต้องเป็นห่วงเป็นใยในทรัพย์สินต่างๆจึงเป็นเหตุให้ผิวพรรณผ่องใส อีกประการหนึ่ง อาตมาภาพ ไม่มีความเศร้าโศกถึงอดีต ไม่คาดหวังความสุขในอนาคต แต่ใช้ชีวิตให้เป็นไปในปัจจุบัน ด้วยการรักษาจิตใจ ให้ผ่องใสอยู่เสมอ ไม่ยึดติดคิดกังวลในเรื่องอันเป็นทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นผิวพรรณของอาตมา จึงผ่องใส ส่วนคนพาล ย่อมมีผิวพรรณซูบซีด เหมือนไม้อ้อ ที่ถูกตัดทิ้งไว้กลางแดด เพราะมัวเฝ้ารอคอยอนาคต และขณะเดียวกัน ก็มัวแต่เศร้าโศกรำพันถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว ขอถวายพระพร พระราชาทรงชื่นชมว่า พระลูกเอ๋ย เจ้าช่างกระทำในสิ่งที่ใครๆกระทำได้ยากยิ่ง แต่เจ้าจงอย่าลืมว่า เจ้าเป็นลูกของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าจะมาอยู่ป่าแต่ผู้เดียวได้อย่างไร ครั้นแล้ว จึงได้ทรงเชื้อเชิญพระเตมิยราชฤาษี ให้เสด็จกลับคืนสู่พระนคร เพื่อเสวยราชสมบัติสืบไป ด้วยพระดำรัสว่า ลูกเอ๋ย พ่อขอมอบสิริราชสมบัติอันโอฬาร พร้อมด้วยเสนาสี่เหล่า ให้ลูกปกครอง แม้หมู่นางสนมกำนัลผู้ฉลาดในการฟ้อนรำขับร้อง ต่างก็พร้อมจะบำเรอแทบเท้าของลูก ในการบัดนี้ ลูกก็ยังหนุ่มแน่น มีพละกำลังแข็งแกร่งว่องไว ฉะนั้น ลูกก็ควรเป็นที่พึ่งแก่อาณาประชาราษฎร์เสียก่อน ทั้งผิวพรรณรูปร่างของลูกก็งามสง่า หากลูกปรารถนาจะอภิเษกกับเจ้าหญิงองค์ใด ก็จงเลือกเอาตามใจชอบเถิด พ่อขอรับรองว่า จะหาพระชายามาอภิเษกให้เจ้า ได้ตามที่ใจปรารถนา ครั้นลูกได้ครองราชย์ พรั่งพร้อมด้วยโอรสธิดาแล้ว จึงค่อยออกบรรพชาในภายหลังเถิดนะลูก บัดนี้ ลูกยังอยู่ในช่วงปฐมวัย จะมาบวชอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว จะมีประโยชน์อะไรเล่า พระเตมิยราชฤาษีจึงถวายพระพรว่า มหาบพิตร บุคคลผู้จะบวชเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ ควรจะบวชตั้งแต่อยู่ในปฐมวัย นักปราชญ์ทั้งหลาย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ตรัสสรรเสริญการบรรพชาของคนหนุ่ม เพราะเหตุนี้ อาตมาภาพ จึงบวชประพฤติพรหมจรรย์เสียแต่เวลายังหนุ่ม เพราะเหตุว่า พระราชสมบัติ และฐานะกษัตริย์ที่พระองค์ยินดีพระราชทานให้อาตมาภาพนั้น เป็นเหตุให้ต้องก่ออกุศลกรรมมากมาย ใช่ว่าอาตมาภาพ จะไม่เคยครอบครองราชสมบัติมาก่อน แม้ในอดีตชาติที่ผ่านมา อาตมาภาพก็เคยเป็นกษัตริย์ ได้ครองราชย์อยู่เพียง20 ปี แต่ในที่สุด ก็ต้องเสวยทุกขเวทนาในนรก ยาวนานถึง 80,000 ปี อาตมาภาพ มองเห็นภัยที่ตนเองเคยตกนรกมาแล้ว ว่าเป็นภัยที่น่ากลัวเหลือเกิน และชีวิตของมนุษย์ก็เป็นของน้อย ในไม่ช้าอาตมาภาพ และแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ต่างก็ต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น อาตมาภาพ จึงปรารถนาจะหลุดพ้นจากทุกภัยเหล่านั้น พระเตมิยราชฤาษี ใคร่จะทรงแสดงธรรม ชี้แจงสภาพของสัตว์โลก ให้เป็นที่ประจักษ์แก่พระราชบิดา จึงตรัสว่า ผู้ที่จะบวชประพฤติพรหมจรรย์ ควรเป็นคนหนุ่ม ข้อนี้บัณฑิตทั้งหลายปรารถนายิ่งนัก พระองค์คงจะเคยพบเห็นสัจธรรมเช่นนี้มาบ้าง เพราะมันเป็นกฎเกณฑ์ของชีวิต คนบางคน ตายเมื่ออายุยังน้อย ตายก่อนบิดามารดาซะอีก บางคนตายเมื่อยังหนุ่ม บางคนตายเมื่อยามแก่เฒ่า ที่จะไม่ตายเลยนั้นน่ะ ยังไม่มีปรากฏให้เห็นเลย ทุกคนล้วนแต่ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ฉะไหนเลย เราจะมัวเพลิดเพลินมัวเมา ลุ่มหลงอยู่ในโลกนี้เล่า โลกมนุษย์ ถูกครอบงำด้วยมัจจุมาร มีพระยามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่เป็นเจ้าแห่งชีวิต คอยกระชากทำลายชีวิต ให้เวียนเกิดเวียนตาย อยู่ในสังสารวัฏ อย่างไม่มีวันจบสิ้น ฉะนั้น ใครเล่าจะพึงวางใจในชีวิตได้ ว่าเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ความเป็นหนุ่มสาวก็เป็นเช่นกับอายุของฝูงปลา ในแอ่งน้ำ ที่มีน้ำแห้งขอด เมื่อถูกแสงแดดแผดเผา น้ำนั้นก็พลันแห้งไป จะมามัวเมาเพลิดเพลินอยู่ในชีวิต อันเป็นของนิดหน่อยนี้ทำไมกัน โลกของเรา ถูกครอบงำอยู่ทุกขณะ ถูกรุมล้อมเป็นนิจ วันและคืนย่อมไม่ล่วงไปเปล่า เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ยังปรารถนาจะอภิเษกอัตมภาพ ในราชสมบัติทำไมกันเล่า พระราชาได้ตรัสถามว่า โลกถูกอะไรครอบงำ ถูกอะไรรุมล้อม วันและคืนย่อมไม่ล่วงไปเปล่าอย่างไร ขอลูกจงบอกให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด